สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับทุกคนผมจะพามาชมนะครับในส่วนของบ่อ Super White นะครับ แล้วก็ตัวสีเหลืองโอกอนนะครับ แล้วก็จะมี ขาวดำนะครับที่ผมเอามาตัดสีนะครับ ให้ทุกคนได้รับชมนะครับ พวกนี้ครีบเครื่องใหญ่มากนะครับ ผิวสีขาวนะครับ แพลตินัมนะครับ แล้วก็เหลืองโอกอนนะครับ ผิวครีบเครื่องเนี่ยสวยมากนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ อยากจะได้ไปเลี้ยงนะครับ ไปลงบ่อเลี้ยงลงตู้นะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกับผมได้ครับ ตัวนี้ body ใหญ่หนามากนะทุกคนเห็นไหมเนี่ย ประมาณนี้นะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดที่อยากได้ไปเลี้ยง ติดต่อสอบถามทางไลน์เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า เก้า ได้เลยนะครับ ทางฟาร์มของผมยินดีบริการจัดส่งให้ทุกคนถึงบ้าน จัดส่งให้ทุกคนทั่วไทยครับ รอรับที่บ้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปรับที่ไหนครับ วันเดียว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถึงเลยครับ สวยมากนะครับ ปลาชุดนี้ผ่านการตรวจโรคหมดแล้ว กินเก่งกินดีมากครับ กินจุด้วยครับ สีเหลืองเข้มสดนะครับ มันจะมีขาวเหลืองด้วยนะครับ นี่ตัวนี้คือขาวเหลืองนะนี่ สวยมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นดำทองนะครับ ปลาจะอยู่ที่ไซส์ประมาณ เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า นะครับ บางตัวก็ แปด นิ้วนะครับ แปดจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นปลาทั้งหมด สอง รุ่น สอง คอกที่ผมเอามารวมกันกับเชื้อพร้อมกันนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดชื่นชอบตัวไหนนะครับ บอกได้ครับ สวัสดีครับ